เอาครับเอาแมสหายเลยสัตว์
เอาเรียบร้อยเลยเอาแล้วก้มโดนตบก้มโดนตบก้มอีกแล้ว
เฮ้ย มึงใจเย็นดิ
อ่า
แม่งเลยไม่กล้าก้มเลย
อ่าไม่กล้าก้มเลยอ่ะโอเคครับผมกลับเข้ามาสู่เกมที่สี่แล้วนะครับผมกำลังจะเริ่มในแมปของอีรันเกลฮะอ่ะแล้วก็อย่าลืมส่งดาวมาให้หน่อยนะเป็นกำลังใจพวกเรานะครับผมเป็นช่องทางเล็กๆนะครับผมห้องซ้อมของเราก็ยังฟรีอยู่นะครับสม่ำเสมอนะเราต้องการแค่คือการกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับ
ดูนะ
โอเคครับผมไปครับผมไปดูในเกมที่สามครับผม
อ่าไปครับ สี่ครับ
เฮ้ย
โอ้ย
เกือบอะไรเกือบเกือบหงาย ดูได้นะ
อ่ะ เหมือนจะบินผ่านทางรถซอกครับสคูครับโพชินกิครับแล้วก็ท่าเรือครับ
ครับผม ท่าเรืออ่า
แฟรี่ครับ
ได้ครับผมได้ได้ได้ ผมก็ส่วนใหญ่ก็โดดลงไปแล้วนะ
โควาสิตครับส่งผู้เล่นสำรองลงมาครับอย่างเอ็กแฮมเตอร์ครับ
ว้ากลับมาแล้วคนนี้นะผมดูกันไปก่อนนะ
เอาครับโอ้โหตรงกลางครับ โอ้โพชินกิครับสองสามทีมครับตรงนั้น
ครับผม
โควาสิตครับ
ในส่วนของลูซิเฟอร์นะฮะอ่าแล้วเรียบร้อยครับน็อกไปแล้วนะครับผม ที เค แซด ครับผม
ไม่ขนามือพี่เลย
โอ้แล้วเก็บ ที เค แซด ไปเลยครับในส่วนของคุณโมกนะฮะแมวแมวล้มใช่ไหมครับไม่ให้แมวส้มนะแมว
แมว แมวแมวส้มครับ
อ่า ครับผมดียังเบรกทันนะผมแมวส้มครับผม
อ่า แล้วซิกนายครับเอาปาระเบิดชิงกำแพงชิงเปล่า
รอบนี้เอาจริง เป็นเป็นมุกไงปลาชิงกำแพง ไประเบิดตรงไหนวะ
นั่นน่ะสิแต่ผมเห็นเหมือนชิงกำแพงนะเมื่อกี้ ปาติดกำแพงนะ
ระเบิดล่องหนหรือเปล่า
มีอีกไหมไอ้งามไส้
อ่าแล้ว เอ็มทู ไนน์ อยู่คนเดียวครับในบ้านหลังเอ้า
เอา นี่
นี่ไงอ๋อไม่ชิงครับระเบิดล่องหนของคุณนะที่คุณพูดถึงนะมาแล้ว
โอ้ ตายแล้วโอ้ยลูกพ่อครับผม
เป็นระเบิดล่องหนของ เอ็ม ทู ไนน์ ครับ ครับผม แมวส้มครับคอสไว้ให้เพื่อนอยู่ครับ
ใช่ครับผมงงเลยนะครับผม
แล้วเรียบร้อยครับ เอ็ม ทู ไนน์ ครับเปิดน็อกชิกกี้ครับ แล้วแมวส้มครับเปิดน็อก
โอ้โหแล้ว
เอ็ม ทู ไนน์ คืนครับ
ครับผมคุณอยู่ดีๆก็เสียเปรียบเฉยเลยนะ
ใช่ครับผมและเอ็มเอสแดงครับเก็บ เอ็ม ทู ไนน์ ออกจากเกมครับ
ครับผมใจนะ
แล้วโอ้โหวงไปทางบนอีกแล้วครับ
ครับผม
แหมหลุดไปอีกแล้วครับผม
เขาทำกันบ้านไงเมื่อวานอ่ะ
อ่าแล้ววัน เอส จี ไอ ครับเปิดน็อกลิงครับ
ครับผม
แดมโมโกครับ
ขออภัยด้วยนะอ่าใช่ใช่โมโก
โอ้แล้วลิงทำไมเหลือคนเดียวอะครับ ไปตอนไหนเนี่ยครับ
นั่นนะสิฮะ
ตอนที่ผมเถียงเมื่อกี้แน่เลยครับ
ใช่ครับผม
เหลือสองเกมสุดท้ายนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมคะแนนยังไม่แน่นอนนะครับ
ใช่ฮะ ครับผม
สู้ๆทุกทีมครับเป็นกำลังใจให้ทุกทีมครับ
ครับผมไม่ลำเอียงนะวันนี้ไม่มีไม่มีเชียร์ทีมอะไรเป็นในใจ
อ่า
โนโมครับโนโมไม่ใช่โนโมเป็นโนโมไม่ใช่โนโม
โนโมโซนิก
แน่
ส้มตำครับ
ครับผม
ก๊อตเอ็มครับแล้วก็เฟมัสครับ
พูดแล้วหิวข้าวเลยอ่านชื่อแล้วหิวข้าวคุณเต๋
เดี๋ยวไปกินข้าวบ้านผมครับ
ส้มตำ เฮ้ย
ข้าวซอสแม็กกี้ครับ
เลี้ยงเหรอ นั่นไงนึกว่าเลี้ยงอะตัวเอ้ย
โฟ second ครับ
ครับผม
ตอนนี้คะแนนอย่างไม่เป็นทางการครับ
ใช่ฮะ
เขาอยู่อันดับที่
หนึ่ง
ครับผมแล้วนอนเซนครับอยู่ไกลที่สุดครับ
ใช่ครับผม
แต่ว่าเขาเข้ามาเขามีพื้นที่เล่นไง
แล้วดูครับผมดูกางเกงในของนันสามครับผมสีขาวจั๊วะครับผมเกมก็ไม่เว้นอ่ะ
เนี่ย คุณเนี่ยมันเป็นจิตใต้สำนึกของคุณ
นะ
ใช่
อืมแน่นอนจริงครับผม
เรามาดูที่ four second ครับ
ครับผมกับชุดชาวดอยนะ
อ่าแล้วเหมือนรถระเบิดครับ
อุ้ย
บี เอ็มวี
โอ้ตายตาย
พี ครับ
แต่กับปืนกระเหลี่ยงคู่ใจของเขานะครับครับผม
ครับ อ่าแล้วเทเลครับโดนยิงมาจังหวะนี้โดนระเบิดตัวเองครับเทเลสี่สิบเจ็ดค้รับ
โอ ยคานเองด้วยนะ
โอ้โดนตอมอนี่เองครับแหมติดด่านตอมอครับ
อ่า The First Light ดักตรวจนะฮะ
ใช่ครับกำลังจะอัปเดตครับในเฟสที่สองครับ
ใช่ ใช่ครับผมแต่จังหวะนี้เดินขึ้นไปแล้วครับคุณตี
โอ้โหวงบีบขึ้นไปเอาแล้วตรงนี้ครับสเปเตอร์ครับเปิดน็อก
นะครับผม
เค วัน ครับ
ครับผมแล้วเทเลครับผมเจอกันแล้วครับในส่วนก๊อตเอ็ม
อ่ะแล้วกอตเอ็มครับผมเปิดน็อกเทเลสิบเจ็ดแล้วเก็บออกจากเก้มไปเลยครับ
โอ ยครับผมไม่ธรรมดา
รถบัสจะขึ้นมาช่วยเพื่อนบอกเบรกไว้ก่อนครับเพื่อนบอกไม่ต้องครับไม่ทันแล้ว
ใช่ไม่เอาดีกว่า ตรงนั้นหมูหมูทอดเริ่มหิวแล้วเนี่ย
เอาครับผม รถบัสครับยังไม่ผ่านตมนะครับสำหรับซีวอครับแล้วตมได้มาครับด่านตรวจครับ
อ่า รอดไหมได้เข้ามาแล้วขนาดนั้นแล้วล่ะ
เหลือรถบัสครับที่อยู่ใกล้ๆครับ
ใช่ครับผมแต่ส้มตำเหมือนวิ่งหารถบัสนะ
แล้วสเปเตอร์ครับได้แต้มมาจาก เค วัน ครับแล้วลุกแอดมีครับเปิดน็อกสเปเตอร์ครับ
ครับผม สเปกเตอร์ครับ
ลุกแอดมีครับได้แต้มจากสเปเตอร์ครับแล้วแฟนครับได้แต้มจากที่รักครับ
ครับผม ครับผม
แล้วนายหนุ่ยครับเปิดน็อกแอมโบสครับแล้วส้มตำครับเปิดน็อกรถบัสครับ
โบ๊ทครับ ตอมอของจริงว่ะสำหรับ The First Light เนี่ย
ใช่ ยัง ยังดักได้อยู่นะ ยังมีเวลาหาพื้นที่เล่นนะครับตอนนี้สิบห้าทีม
ครับผม
สี่สิบหก ผู้เล่นครับ
ครับผมแล้วก็เจ้ามิ้นอยู่ใกล้ๆกับลัฟนะฮะบอลแกะ
แหมมาติดตอมอครับผม เจ็ดสิบ เค ครับมาติดตอมอครับ
ไป ไปไหนไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมเจอแล้วแวบ
เอาครับเหมือนรู้ครับว่ามีคนดักสะพานครับ
ๆใช่ครับผม รอบนี้จะมาไหม เจ็ดสิบ เค นะฮะ
เอามามาครบแล้วครับผมแบ่งกันเล่น สองสอง ครับแล้วโดนยิงมาจังหวะนี้ครับบอลครับ
ครับผม เสียเสียเลือดแล้วบอล
ไข่ครับเคาะมาครับ
อุ้ยแล้วล่วงครับผม
แล้วเรียบร้อยครับผมโนโมครับให้ช็อตใส่ไข่ครับ
ครับผมโอ้โหเป่าเขาอยู่ดีๆนะเขาเป่าคืนที
ใช่ครับผมแล้วบอลครับต้องรีบขึ้นไปชุบเพื่อนครับ
ครับผม
ให้ช็อตใส่ไข่ครับพิเศษครับ
อ่า
ที่เรียบร้อยครับอยู่ทางขอบวงครับแล้วนี่ครับเคาะไปทางโดนทางส้มตำเคาะคืนมาครับบอล
อื้อหือ ทำไมเออเหมือนเคาะเขาแล้วเขาเคาะกลับมาใช่ไหม
ใช่ครับ เป้าเขาเล็กกว่าเห็นไหมเป้าส้มตำที่จะยิงเข้าเป้ามันเล็กกว่า
โอ้ อ่าอ่าอ่าครับผม
เป้าบอลเขาใหญ่กว่า
โอ้โหแล้วเหมือนบอลเจ็บเองด้วยดิตอนออกไปนะฮะ
ใช่ครับ
ดูเหมือนจะไม่คุ้มนะฮะเอาเซียนแม็กก็อย่างนี้
อ่าแล้วเหมือนเห็นบนหลังคาครับวันเอทีออยครับ
แล้วตรงนี้ครับผมโนโมฮะ วันเฟิร์สออยเรียบร้อยเลย
โอ้โหเรียบร้อยวันเฟิร์สออยเกือบครับโอ้เพื่อน
คุณหลีโอ้โห
แทบเบรกรถกลับไปช่วยครับ
ใช่ผมเก็บโนโมครับผมสำหรับซิกนายครับผมเก็บใครสักคนไปอีกคนนึงนะครับ
มึงนี่น่าเจ็บตัวมากกูบอก
ดูกันต่อนะฮะ
แซนครับโอ้โหโดนยิงมาจากซิกนายครับ
ครับผม โอ้เอาว่าซิกนายซิกลอสเซเยอร์กลับมาแล้วนะ comeback หรือเปล่า
แหมเสียงมาเลยครับเป็นซิกลอสยิงได้ครับช้าเลยครับ
เออนะรถยางแตกด้วยนะผม
ใช่ครับผมแล้วไข่ครับโดนปาระเบิดเก็บออกจากเกมไปครับ แล้วรับครับมูฟหาพื้นที่ใหม่ครับ
ใช่ครับนะติดต่อทีมงานได้นะครับผมใครสนใจโฆษณาสินค้าต่างๆนะ
เอาละครับผมแล้วบอลครับโดนเก็บออกจากเกมไปครับ
อ่า เอาแล้วฟีนระเบิดไปแล้วครับผมลูกแอดมี
อะไรนะเฟี้ยงหรือฟรี
เฟี้ยงเฟี้ยงเฟี้ยง
อ๋อโอเคเฟี้ยง
ต้องเฟี้ยงปลาอ่าแล้วนั่นนะฮะ ไปแล้วนะครับ
แล้วเหมือนเห็นทาง ชิโน่ครับสำหรับริวเกตอ่ะนายครับโดนเพโซนครับน็อกลงไปครับ
ครับผม อือหือ
ริวเกตเจ็บครับต้องต้องปั๊มยาก่อนครับ
ใช่ครับผม แต่ว่ามีเพื่อนยิงค้ำไม่อยู่นะฮะ
ใช่ครับโอ้สันเขาเลยครับตรงนี้แล้วเอ็นเกมครับแหมเก็บแนนออกจากเกมไปครับยังอยู่นะครับลิงก์ยังอยู่ครับ
ครับผม ครับผม หนึ่ง เจ๊กอ่ะ
เด็กแม่มึงอ่ะ
เออสอง
เอาอีกเหรอ
เออ
เอาครับวงอัปเดตมาครับ โอ้มาอยู่ทางลับนะอยู่กลางวงเลยครับโฟเซเคนครับอยู่ขอบวงครับ
อ่า ครับผม โอ้
แล้วก็ทางชิโน่ครับก็อยู่กับกลางวงกับลับครับแล้วก็
ได้เปรียบนะ ใช่
หลิวคูฮะโดนน็อกไปได้ครับเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
และเอ็นเกมครับเปิดน็อก ทูที
ที่ครับผม
ครับ ติดนะยังเหลือผู้เล่นครบครับเหล่าแล้วครับแล้วอาร์เธอร์ครับโดนน็อกครับ
ครับผม ตรงนั้นได้ล้มแล้วนะตรงนั้น
เอ็นเกมครับผมเปิดน็อกวาล็อกครับ
ครับผม
อี เอส ซี ครับของชิโน่ครับ
ครับผมได้ดูไหมตรงนั้นอุ้ย
โอ้โหแล้วเอ็นเกมยิงวาล็อกออกจากเกมไหมครับแล้วแมวส้มครับโดนรถระเบิดครับ
ใช่ครับผม
แล้วโดนัทครับเก็บเอ็นเกมออกจากเกมครับลิงก์จบอันดับแปดครับ
ครับผม ครับผมกดคนไม่ได้กดรถด้วยนะเมื่อสักครู่นะ
ใช่ครับผมเจ็ดทีมยี่สิบสี่ผู้เล่นครับ
ครับผมออกมาจากต้นไม้โดนแน่ ได้เป็นเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับเชลนี่ครับได้แต้มจากแมวส้มครับเพิ่มขึ้นมาก่อนครับ
ครับ
เจ โฟร์ ครับ และเวสแดงครับโดนเก็บออกจากเกมไปครับ
ครับผมแล้วโดนัทครับผมเปิดน้องในส่วนของลูกแอดมีครับผม
ครับผม แล้วซิกนายครับผมน็อก เอ็ม โฟร์ ครับแล้วซิกนายครับน็อกอาร์เธอร์ครับ
เอ้ยเอาว่ะซาดิสนะฮะ
ใช่ครับแล้วลิลบอยครับปาระเบิดใส่ เจ โฟร์ ครับน็อกไปอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
เจ้ามินครับ แล้วซาดิสครับ
เจ้ามิ้น
โอ้แล้วโดนระเบิดไปครับสำหรับ ซี โฟร์ เมื่อสักครู่นี้ครับ
ใช่ครับก็ตีฟงเป็นระเบิดไง
โอ้จีนมาอีกแล้วครับ
เอ่อ อย่างหนึ่งอะ
มาดูจังหวะนี้ครับ
เอาหนึ่งอะ หนึ่ง
วงใกล้จะอัปเดตครับ
หนึ่งไอ้สักบอกว่าหนึ่งอ่ะ
มีซักด้วยนะครับ
อืมใส่กันจนเน่าแล้วนะฮะ
แล้วซิกนายครับ
ครับผม
เหมือนเห็นครับทางโควาสิตครับเคาะใส่ลูซิเฟอร์จังหวะนี้ น็อกไหมครับยังยังไม่น็อกครับ
อ่าเหลือรี
อาจจะเป็น bug ของทางเกมนะครับ
ตรงนี้ replay นะครับผมเมื่อสักครู่นะฮะ
ใช่ครับ
เป่าไปตืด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 
คือจังหวะแรกอาจจะโดนครับ แล้วเหมือนเขาเขาจะ ถอยหลังนะ
อ่าครับผมก็เลย
เมื่อกี้อ้าวแล้วลูซิเฟอร์มาจังหวะนี้มาเจอกับทางโฟร์เซเคนครับ
ครับผมน็อกลงไปแล้ว
ไอ้แคมเตอร์ครับน็อกลงไปครับ
ครับผม
มึงไปตายให้นอนขึ้นตัว
โดนัทครับผม
แอดมีครับผม โดนน็อกครับ แล้ว ซี โฟ โดนน็อกครับ แล้ว
ครับผม
ซิกนายครับเก็บ X ฮัมเตอร์ออกจากเกมไปครับ แล้วลูซิเฟอร์ออกจากเกมไปครับ
เทโซนครับผมบีบ
ใช่ครับ
เอสเตอร์ออกไปครับผมแล้วเจ้ามินครับผมเปิดน้อยสูง ที ทู ครับผม เจ โฟ ครับผมเปิดน็อกกลับไปสูงเจ้ามินครับ
ครับผมและ อี เอส ซี ครับเปิดน็อกโดนัทครับแล้ว
ครับ
อี เอส ซี ครับได้แต้มจากโดนัทครับ
อย่า
แล้วที ทู ครับเอา ทู ที ครับโดนเก็บออกจากเกมไปครับ สามทีม สิบสอง ผู้เล่นครับ
ครับผม
เป็นทางของลับครับ แล้วก็ซาดิสครับ ชิโนครับ
ครับผม
แหมเหลือทีมละสี่ครับผมและอี
ใช่
เอส ซี ครับเปิดน็อกริวเกตครับครับ
ผม ชิโน
เอาครับ
กับซาดิสนะฮะ
แล้วสเปรย์เข้าไปในควันเอ้าโดน ที ทู เฉยเลยครับ ที ทู บอกว่า
แม่นจริงๆ
เอาแล้วนี่ครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับผม
มาครับเอาแล้ว อี เอส ซี ครับ เปิดน็อกได้เอาแล้วเป็น
เรียบร้อยเลย
เป็นซาดิสเหรอ
โอ้
โอ้เป็นซาดิสครับ
โอ้ครับผมซาดิสครับผม ได้ลำดับที่หนึ่งนะครับผม